ครับกับสวัสดีพี่น้องสุขูสุคน อ่าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ของอาววิทย์ทั่วทุกมุมโลกครับผมพี่น้อง เมื่อนี้ก็เป็นวันหยุดของอาววิทย์นะครับผมพี่น้อง เมื่อนี้อาววิทย์สิผ้า อ่าลงทงลงทา ลงมาหา สระน้อยๆของอาววิทย์นี่แหละครับผมพี่น้อง อ่าอาววิทย์สิผ้าหาอยู่หากินเมื่อนี้พี่น้อง สิผ้างมหอยพี่น้อง สิผ้างมหอยพี่น้อง อ่า หอยนี่นาอิจฉาด้วยพี่น้องเนาะ นาอิจฉา เดี๋ยวนาอิจฉาแบบใดเดี๋ยวท้ายๆคลิป อาววิทย์สีมาเฉลยให้ฟังมาหอยนี่มันน่าอิจฉาจังใด เกิดเป็นหอยเนาะพี่น้องเนาะ ใครๆก็รัก พี่น้อง อ่าพี่น้องครับผม ก่อนอื่นก็ขอบบุญขอบคุณนะครับผม พี่น้องสุขูสุคนนะครับผมทั่วทุกมุมโลก นะครับผม อ่าทางเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่สำหรับเพื่อนใหม่นะครับผมพี่น้อง ที่เข้ามาหาอาววิทย์แล้วก็ทิ้งระยะห่าง สักระยะหนึ่งครับผม เดี๋ยวอาววิทย์จะกลับไปเยี่ยมเยียนทุกบ้านนะครับอดใจรอนิดนึงพี่น้องจ๋า อ่าไปพี่น้องบ้านนี่อาววิทย์สิลง งุ่มหอยแล้วเสียวไปฝากแม่บ้านนะครับผมพี่น้อง เทื่อให้เพิ่นเฮ็ดแกงแกงคั่วหอยขมสู่กินเนาะพี่น้องมาแรงนี่ละอ่ะดำเนินการเลยพี่น้องบ้านนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง หาไม้ค้ำก่อน แล้วเขายกไม้ขึ้นมันสิเห็นหอยไหมพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง มีตัวไม้ใหญ่เลยพี่น้อง พี่น้องจ๋า สุดยอดเลยพี่น้อง มีแต่ลูกใหญ่ๆ ปรับระดับกล้องไม้ก่อนพี่น้อง สุดยอดพี่น้องสุดยอด หากินง่ายๆพี่น้อง ในแบบฉบับอาวิทครับผมพี่น้อง โอ้ยหูมันเลยพี่น้อง น้องจ๋า โอ้มีแตลูกยังไงพี่น้อง พี่น้องพูดมุมหนึ่งอยู่ผมผมพี่น้อง แต่ว่า อัน อาวิทย์ก็รู้สึกว่าเกรงใจพี่ๆน้องๆอยู่ครับผม อ่า มันสิยาวไปพ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาซ้ำนี่สักก่อนนะพี่น้องเนาะ ซ้ำนี่สักก่อน อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณขอบคุณครับผมพี่น้อง จริงๆเรา อาวิทย์ก็ว่าสิเฉลยแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเอาเอาหอยมาก่อนพี่น้องก่อนที่จะเฉลย ยังบ่ท่านพ่อพี่น้อง แต่ก็ได้แล้วถ้วยหนึงแล้วพี่น้อง หอยขม คำว่าเกิดเป็นหอยมันน่าอิจฉาบางใดพี่น้อง นะครับ ถ้าว่าเกิดเป็นหอยมันน่าอิจฉาบางใด คนเรานะครับพี่น้อง จะดีจะชั่วทำตัวให้เหมือนหอย พี่น้อง ถึงจะอยู่ในตมคนก็ยังงมเอาขึ้นมาจุ๊บแม่นป่ะพี่น้องสุดยอดพี่น้องเป็นยังไง เฉลยแล้วพี่น้องครับผมขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องที่รับชม จนจบคลิปนะครับผม กราบขอบพระคุณนะครับ ก็ขอให้พี่น้องสุขุสุคน ที่กำลังทำช่องอยู่นะครับผม ที่เป็นเพื่อนใหม่ของอาวิทย์ก็ขอให้ประสบ ผลสำเร็จ เร็วๆนะครับผมพี่น้อง ก็ให้ประสบผลสำเร็จเร็วๆ ส่วนอาวิทย์ก็สิคอยเรียนไปแล้วพี่น้องไม่ได้เฝ้าอาวิทย์สิไปแบบรถไฟอ๋อพี่น้องพอดีมันมีบังที่ที่อาวิทย์ เอาลงไว้แล้วบัดนี้อาวิทย์อุดแล้วเบิ่งว่ามันสิมีป่าบ่พี่น้องเดี๋ยวอาวิทย์ยกให้เบิ่งแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะรอแป๊บหนึ่ง บ่มีบ่มีพี่น้องบ่เขา เอาละพี่น้อง ก่อนอื่นก็ อาวิทย์ก็ขอบคุณงามๆนะครับ เยี่ยม ที่มารับชมจนจบคลิป เจ็ดผู้เดียวทำผู้เดียวพี่น้องตากล้องกับท่านมี เดี๋ยวถือลอตเตอรี่จัก หกล้านก่อน อาวิทย์สิเปิดรับสมัคร มือกล้องเลย แล้วก็เปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่ไอทีส่วนตัวพร้อมอีกต่างหาก เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ครับผม ขอบคุณขอบคุณครับผมครับกราบสวัสดีครับผมครับขอให้สุขุสุขคน ปังปังเฮงเฮงล่ำล่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัย ครับผม